เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในอีกช่วงหนึ่งนะคะของเจาะข่าวร้อนลงข่าวลึกรายวันค่ะและจากกรณีคลิปฉาวนะคะในคดียุบพรรคประชาธิปัตย์นะคะโอ้ my god นะคะสามศูนย์ศูนย์เก้าที่โพสต์ลงใน YouTube นั้นนะคะล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีของวันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนั้นก็ได้นำเอากองกำลังเนี่ยนะคะไปที่ห้องจัดเลี้ยงชั้นสองนะคะร้านฟูเดิลในชุมชนนะคะปูนซีเมนต์ไทยซอยหนึ่งย่านประชาชื่นที่คาดว่าเป็นสถานที่ในการตั้งกล้องแอบถ่ายนะคะคลิปที่สองที่นายพสิทธิ์ศักดานรงค์อดีตเลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญนายวิรัตล่มเย็นสสระนองพรรคประชาธิปัตย์และนายวรวุฒินวโภคินอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นสภาผู้แทนราษฎรทั้งสามคนนะคะที่นัดพบเจรจากันในคลิปดังกล่าวนะคะที่ออกมาโดยทางเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการจำลองสถานการณ์นะคะเพื่อหามุมกล้องตามที่ได้แสดงอยู่ในคลิปนะคะจากการสันนิษฐานของทางเจ้าหน้าที่ก็ระบุค่ะว่าอาจจะมีผู้ร่วมกระบวนการในการถ่ายคลิปดังกล่าวมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปและอย่างไรก็ตามนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะพยายามสืบหาผู้ร่วมกระบวนการกันต่อไปและขณะเดียวกันค่ะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ที่ปรึกษาสบสิบนะคะก็มีการพูดถึงประเด็นความคืบหน้าในคดีของการเผยแพร่คลิปการสนทนาของอดีตเลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญและสสพรรคประชาธิปัตย์เอาไว้นะคะว่าผบ.ตร.ค่ะพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีนั้นได้ตั้งพลตำรวจเอกเอกนะคะเป็นหัวหน้าคณะกรรมการพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีปัญญามาเม่นนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นรองหัวหน้าคณะทำงานซึ่งนะคะในวันนี้ได้มีการประชุมกำหนดแนวทางในการทำงานและมอบหมายให้พนักงานสอบสวนในประเด็นต่างๆรวบรวมหลักฐานทั้งพยานบุคคลนะคะและก็พยานเอกสารแต่จะใช้เวลานะคะในการตรวจสอบนานหรือไม่อย่างไรขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะคะในส่วนต่างๆที่จะมีออกมาค่ะโดยสำหรับการทำคดีนะคะก็จะเริ่มตรวจสอบข้อเท็จจริงในคลิปทั้งหมดก่อนเพราะว่ามีการนำเอาคลิปนะคะไปเผยแพร่ซึ่งจะต้องตามสืบนะคะจากบุคคลที่เกี่ยวข้องวันเวลาสถานที่โดยอยู่ในกรอบนะคะที่ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรซึ่งทั้งนี้ในส่วนของคลิปนะคะมีการติดต่อหรือไม่อย่างไรก็จะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะจากทางกองพิสูจน์หลักฐานนะคะเป็นผู้ตรวจสอบซึ่งถ้าหากพบนะคะว่าคลิปนี้มีการตัดต่อก็จะต้องหาว่าใครเป็นผู้ตัดต่อและใครเป็นผู้เผยแพร่ซึ่งบุคคลเหล่านี้นะคะจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ